โอเคครับผมขอสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม dkt และตอนนี้อยู่ในเกม Wild Blood <laughs> กำลังมันเลยเลือด กำลังมันเลยไปเลยณที่นี่ใช่ปะใช่ไหมไม่รู้ไปก่อนละ Wild Blood Wild Blood Wild Blood King คอเยอร์ หลังจากที่ part ที่แล้วนะ มีคนมาช่วยเราจากมังกร ชั่วร้ายนะฮะมังกรหรือตัวอะไรก็ไม่รู้นะแต่รู้แค่ว่าเขามาช่วยเรานะเดี๋ยวเก็บของแบบ เก็บแบบ รู้ว่าเขามาช่วยเรานะแล้ว เหมือนว่าเขาจะให้อาวุธเราด้วยหรือเปล่าธนูอ่ะเออน่าจะใช่ครับ ไม่รู้ ดูกันเลย ลืมแล้ว <laughs> ไหน วิ่งมาแล้ว สองสหายวิ่งกู้ชีพไม่ใช่ ประตูก็จะปิดแล้วรีบเข้า โอ้โห เราต้องรีบวิ่งเข้าไป เพื่อกระโดดมานี่ยิง ฟิงนั่นแหละ โอ้โหอย่างเท่ เอื้อ โดน เฮ้ย กระเด็น โหดเหลือเกิน ลาสล็อกรีบไปก่อนที่ประตูมันจะปิด รถได้ล่ะ ใช่ไหมใครพูดเมื่อกี้ไม่ค่อยได้ยินเหมือนกัน โอ้โห อย่างเท่ แล้วสลอ แล้วสลอ ชื่อเรานะ เราคือลอร์ดลาสลอนะฮะ มา เราเปลี่ยนอาวุธได้แล้วรอบนี้ เป็นธนู ยิง ปิ้ง เย่ ประตูเปิดแล้ว เย้ บึ้ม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  เฮ้ มาแล้วเฮ้ เฮ้ เปลี่ยนอาวุธดีกว่าเอาดาบดีกว่าไปแดกย่อ อุ้ยเดี๋ยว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 กลิ้งกลิ้งมานี่กลิ้งมาอัดมันกระแทกไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยธนูเฮ้ยโอ้โดนอีก บอกอ่านว่าอุ้ย อัดเข้าไป เราเวลเยอะอยู่แล้ว ชิง พันกองอ๋อโอเคจะพันกองหน่อย กันหู อ้าว ประตูอยู่นั่นเดี๋ยวขอฟันกล่อง เฮ้ย ฟัน ฟันสิตะอีเอื้อกันเลยกระจายกระจาย เฮ้ย เอื้อพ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 อ ไปที่นั่น กันเลย ไปทางไหนเนี่ย เจอเอ้ยเจอเอ้ย เก็บอาวุธก่อน เก็บอาวุธเดี๋ยว อย่าเพิ่งครับ ดาบ นี่ธนู อัพครับ <laughs> มีความสุขอย่างนี้อุ้ย นาย ปิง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 โอ้ ปิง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  ปิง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 อ๋อปิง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 เอา ใช้ด้วยเลย อ๋อฮะปิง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  ปิงปิง โอ้โห yes ใครร้องเมื่อกี้ใครร้องให้เขาช่วย เดี๋ยวฟันกล่องกล่องฟัน ฟันเออ นั่นแหละ พอเถอะโอเคลาสลอ อยู่ข้างบนนะ ใช่ข้างบนเหรอเฮ้ยเฮ้ยเชือกยิงตรงอีก เฮ้ยกลิ้งตรงไปทางนี้อึ๊บ ยิงตรงกว่าเมื่อกี้ เฮ้ยกลิ้งก่อน โอ้ยเล็งสิวะไอหลอด ไปแดกธนูวิเศษเออ โอ้ยผิดทาง ปึ๊บ ไม่ได้แดก เฮ้ยยิง ปิชุ yes อยู่ไหม ตายแล้ว โอ้ย ใจเย็นสิ ออกไปแดก อุ้ย ว้า เฮ้ยเปลี่ยนของปตีดาบ ตี แล้วก่อนเวลาจะหมด อัดนี่ก่อน เออทีเดียวกระจาย ก็ เออข้างบนนี่ เสือก เสือกเสือก เสือก นี่ เอื้อ หมดแล้ว นี่ตี ไปได้ เซฟสมีเซฟมึงอะไรกูไม่ช่วยละ ปิ้งเป็นสีส้มประตูเปิด Yes ประตูเปิดแล้ว เนะ ยังมีปิดกั้นอีก กลิ้งมา โอ้ยย่า กระเด็นครับผม ไม่ต้องพูดมาก อะไร ไม่ได้นะ ตรงนี้ ตรงนี้ เฮ้ย เอาสัตว์ตรงนี้ เออ นั่นแหละ ฟันเข้าไป อะไรเล่า กระเด็นคู่ครับ ไม่ได้แดกครับมึง เอื้อ กระแทกหลังแม่งปิว อันนี้อะไร เสือกอะไร เออ เสือกอะไร แม่มีโล่ มีโล่ มีโล่ มีโอ เจอท่ากูไปซะเถอะมึง นั่นแหละ ท่าอะไรไม่รู้ นี่ อะไรเนี่ยแดงๆ ว้า โอเค ไปต่อเลยฮะ
Don't leave me in here.
ใหม่ละ ใหม่ละ ไหนวะ อยู่ไหน เดี๋ยวก่อน หาก่อนสิ ไอ้เชี่ย เอ้ย กล้องแม่งไม่หันแล้วทีวะ เฮ้ย เดี๋ยวกูหาแม่งก่อน นั่นไง เจอละ เจอละ อยู่นี่เหรอ นี่เยอะ มาแอบวะ มาแอบวะมึง เฮ้ย มาแอบวะ ทีครับ ทียิบ อื้อ แม่งเอ้ย พวกมึงยุ่งอะไร กลิ้งมา เอื้อ ฟันใหญ่เลย เฮ้ย เฮ้ย เหี้ย เพชร เพชร เพชรมรกต อื้อหือ ไปทางไหนเนี่ย ทางนี้ปิดไว้ ข้าจะไปทางไหนเนี่ย นึกไม่ออก กล่อง กล่อง นึกไม่ออก ลองเปิดกล่อง ชึบ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนี่ น่าจะไปทางนี้ละมั้ง ตามสัญชาตญาณนะครับผม น่าจะใช่ Yes มาละ กว่าจะมาได้นะพวกแกนะ โอ้ แทกอัดแม่งเลย เพชร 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 เออ เพชรกัญญาครับผม <laughs> อย่าคิดเลยครับ แค่เพชรกัญญา เออ เย่ เย่ เบ่งขี้เป็นชีวิตจิตใจ เฮ้ย เอื้อ อุ้ย กระเด็น โอ้โห แม่งโหดจริงว่ะ เสือลาสล็อตของเรา เฮ้ย เปิดประตูให้ข้าสิ เปิด ไม่เปิด ไม่เปิดดิวะ โอเค ฮะ อะไรนะ เอ้ย